อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยศิลป์นี่แล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่นี่วันนี้มีพระหลักพระรองพระย่อยมีมาหมดเลยนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทีนะครับผม นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไลค์เม้นพูดคุยได้นะฮะสอบถามได้ไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำแล้วก็ มี QR code ให้สแกนด้วยนะครับอ่ะไป โอเคเอาจากแพงก่อนแล้วกันเพราะมีองค์เดียว <coughs> เอาจากแพงก่อนแล้วกันมีองค์เดียว นี่นะฮะปิดตาจินดามณีนะครับ <coughs> คือ สวยมากนะครับองค์นี้คือผิว โทนขาวนะครับ นะ เป็นโซนขาวนะองค์นี้เลข700นะครับเลขก็สวย ผิวพระก็สวย แต่ถูกสุดเลยตอนนี้องค์นี้เพราะว่า นี่ให้ดู อันนี้นิ้วมือครบหมดนะฮะรอยล้านนี่ น้อยมากแทบจะไม่เห็นเลย ถูกสุดเพราะว่านี่ตรงนี้จมูกสะกิดนิดนึงพี่เอ้ยนี่ นิดเดียวจริงๆ ทั้งองค์เลย มีแค่ตรงนี้ นะครับมีแค่ตรงนี้เลย นอกนั้นปกตินะครับเนี่ยดูสิ เสียดายไหม เนี่ยลานแทบจะไม่มีเลย เลข700ด้วยองค์เนี้ย นะครับ องค์นี้ก็เลยเป็นองค์ที่ถูกที่สุดณตอนนี้ที่มีจินดามณีนะครับ องค์อื่นเขาสวยหมดเลยแบบไม่มีตำหนิเลยองค์นี้ดันมีตำหนิจมูกนิดนึงไม่งั้นองค์นี้ก็แพงอยู่นะฮะเพราะโซนขาวด้วยแล้วก็ด้านหน้าสวยปิ๊งเลยเลขก็สวย นะราคาหลักหลายหมื่นนะครับวันนี้ก็อ่ะ ฝากไว้ โอเคไป เอาต่อ เอาถูกต่อดีกว่า เอาถูกๆดีกว่า นี่นะฮะอันนี้คือ ศิลาทองพันล้านนะครับผม นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับศิลาทองพันล้านเนื้อทองแดง นะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกอะไรอะเหรียญโล่เหรียญอาร์มนะประมาณนี้ เลข765นะครับเลขเรียง เลขเรียงลง นะครับ นี่ทองแดงเหรียญหนามากหนาแบบหนาสุดๆนะครับแล้วก็ด้านหลัง นี่ออกปี64นะครับ ศิลาทองพันล้านไม่แพงนะลูกพี่ตอนนี้ผมเปิด เลขเรียงสวยเลยนะ เพราะว่าองค์นี้เลขได้มาแบบเหมามาเนาะ ก็ถัวๆเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป องค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ 1,300 เลขเรียงนะย้ำอีกที นะเลขเรียงเนื้อทองแดงนะครับมี ด่างทองแดงตรงจมูกหน่อยดำๆนี่ปกตินะครับ มีองค์เดียวนะ องค์เดียวเลย นะครับศิลาทองพันล้านไป ต่อมาได้ดวงเศรษฐีมานะดวงเศรษฐีบล็อกเหล็กอีกแล้วตอนนี้คือ หาแต่บล็อกเหล็กเนี่ยเพราะบล็อกเหล็ก แบบคนเขาเรียกว่าอะไรนิยมสุดเนาะ นิยมสุดอ่ะก็หามาอีกหนึ่งองค์ ก่อนโอ้โห แพงนี่ ยิ่งเจอสวยๆนี่ยิ่ง ต้องเอาเลย ดูดิดูพี่สวยขนาดไหนดูจมูกนะ มีบินบินตรงนี้หน่อยนะครับปลายจมูกสวย นะนี่ให้ดู นะ องค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ 3,000 ถ้วนนะบล็อกเหล็กนะย้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ บล็อกเหล็กนะครับย้ำอีกที นี่รัศมีศูนย์มีจุดครบตำหนิ คือตำหนิจุดจ่ายตังครบหมดนะครับแล้วก็มวลสารเยอะ นะมีสกิดแค่นิดเดียวคือ จมูกตรงนี้บิ่นนิดนึงนะตรงปลายจมูกนี่ตรงนี้ตรงฐานจมูก หน่อยนึงตรงนั้นนี่คือสวยกิ๊บนะฮะ นะไป นี่เผื่อใครยังไม่เคยมีองค์ครูนะเอาไป เทียบเอาไปส่องได้เลยนะลักษณะมวลสารอะไรเงี้ยมีครบหมดนะครับ แล้วก็ต่อมาเหรียญยืนนะครับ นะเหรียญยืนนี่ เอ้ย เหรียญยืนนี่ขายไปแล้วองค์หนึ่งนี่นะเดี๋ยว ดูก่อนนะ ขายองค์ไหนไปวะ เลขสามหลักหรือเปล่า เหรียญยืนหนูขายไปแล้วองค์หนึ่งอะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูประวัติแชทก่อนไม่แน่ใจ นะเอาเป็นว่าหนูได้มา2องค์นะครับเหรียญยืนทองแดงผิวไฟ มีอยู่2องค์ตอนนี้เหลือ1องค์ละ แน่ๆเหลือ1องค์แล้วแต่ไม่รู้เลขไหนนะ ไม่รู้เลขไหนเหลือนะ มี3092กับ 4614นะครับนี่3092กับ4614ไอ้ตรงนี้คือเป็นอย่างที่บอกเลยนะคือเขาตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้นะนี่ ตรงนี้จริงๆตรงนี้ก็มีนะแต่ว่าบาง นี่อันนี้เห็นหมดนะสองอันนะครับ ปลาย เดี๋ยวไปดูก่อนองค์ไหน องค์ละ 1,500 นะครับ 1,500 เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเหลือองค์ไหน แล้วก็องค์นี้หลุดจองอีกแล้ว สำหรับนวยาแดงนะครับ นวยาแดงเลข599นะครับองค์นี้เปิดเอาไว้ 2,500 เอา 2,400 แล้วกันลูกพี่ นะ ของสวยลดได้นิดๆหน่อยเองลูกพี่เอ้ย อันนี้เลขสวยนะครับพระไม่มีตำหนินะครับปกติ สวยๆเลย นะ เอาไป และ มาถึง รายการที่ทุกคนรอคอยตัวช่วงนี้คือ ก็ยังขายได้อยู่พหูรมานนะครับ อ่ะ มา มีเข้ามาทั้งหมด2องค์นะครับมีองค์ นี่ อันเนี้ย กล่องเป็นแบบนี้ สีทองรอบหมดแล้วเพราะอะไรรู้ไหม เพราะติดสติกเกอร์ไงอย่างที่บอกเลย ไอ้สติกเกอร์ เขาเรียกว่าอะไรอะไอ้เหนียวเหนียวอะ บางคนติดทั้งกล่อง ไม่รู้เพิ่งเคยขายหรือไงเนี่ยคือบางคนเพิ่งเคยขายไงก็กลัวพระจะหล่นหลุด หรืออะไรจริงๆไม่ต้องเลยลูกพี่แค่ปิด งับแค่เนี้ย บางกล่องมันอาจจะ หรืออะไรก็แค่ติดเทปใส่ตรงเนี้ย แค่ตรงเนี้ยนิดเดียวนะ ติดแค่เนี้ยก็พอแล้ว ก็ไม่หลุดแล้ว บาง เนี่ยอย่างกล่องเนี้ยรู้เลย ติดติ๊กเกอร์ไอ้เทปแบบเขาเรียกอะไรสีเหลืองอะ หรือเทปแบบสีขุ่นๆอะไรเงี้ยติดทับเงี้ย ฟ้าพันหน้าหลังเงี้ยฟ้าบเงี้ย แล้วมันจะมีปัญหาตอนแกะมันจะเป็นกาวเหนียวแล้วก็จะทิ้งคราบกาวสีเอาไว้ ใช่ไหมพอแกะปุ๊บจะเป็นคราบกาวสีแล้วมันก็จะลอกไอ้สีทองเนี่ยออกไปด้วย ทีนี้แล้วมันก็จะเป็นทิ้งคราบกาวเหนียวๆด้วยแล้วก็จะต้องขัดเนี่ยองค์เนี้ยขัดมาแบบเอาไอ้กาวเหนียวๆออกเนี่ยชัวร์ 100% มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ นะครับ แต่พระเนี่ยสวยด้วยให้ดูไอ้กล่องไม่สวยก่อนให้ดูนี่ให้ดูกล่องไม่สวย ดูเลขนี่ลูกพี่11331ลูกพี่ ใครเข้าก่อนใครได้11333ผมไปนะ มาเอาไปคู่ได้เลยเนี่ยสวยเลย นี่ 14 14ชัดด้วยองค์นี้ สีสวย นี่หาเป็นดาวเป็นเดือนเด้อ ไม่ได้หาเป็นอุกกาบาตนะจ๊ะลูกพี่ นะครับนี่ ความสวยของ ตรงนี้ชัดแจ๋วเลยไม่รู้พูดได้บ่ไม่รู้ นะ นี่ สวยผิวก็สวย นี่ด้านหลังเขียวเลย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยผมเปิดเอาไว้อยู่ 3,000 สีเลขสวยอยู่ 3,500 ลูกพี่ ผิวสวยเลขสวยแต่แค่กล่องไม่สวยอ่ะเอาลดค่ากล่องไปอีก100เอา 3,400 ลูกพี่ 3,400 ลดค่าสกรีนไป นะแล้วก็อีกองค์หนึ่งกล่องสวยครบนะฮะเลขโค้ดสวยด้วย3936นะนี่14นะบล็อก14เต็มนะครับหาเป็นดาวเป็นเดือน นี่ ผิวแบบนี้นะ แล้วเลข4หลักด้วย นี่ เลข4หลักด้วยแต่องค์นี้ ได้มาไม่แพงเท่าไหร่เอา 3,200 ลูกพี่ 3,200 นี่ 3,200อ่ะไป และพระ หูรมานรุ่นแรกนะครับผม ก่อนที่จะมาเป็นพระหูรมานเหรียญในทุกวันนี้นี่เป็นพระผงมาก่อนนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะครับ นี่ พระผงนะ สารวิชาให้คงอยู่ไม่สูญหายธรรมอุทยานนะครับผม นี่ ผมบอกเลย อันนี้ บางคนตอนนี้กลายเป็นเรียกเป็นพระผงพหูรมาน ที่ มีคนถูก30ล้านด้วยนะครับรุ่นนี้3446นะครับ นี่มีบิน ขอบนิดนึงนะครับ นี่ ยันด้านหลังครบหมดนะครับ ยันด้านหลังครบหมด นี่เห็นไหม นี่ สวยปิ๊งนะครับ นี่อันนี้เป็นพระผงพหูรมานนะครับ รุ่นแรกนะครับ เปิดเอาไว้อยู่ เดี๋ยวนะได้มา อ๋อโอเคเปิดเอาไว้อยู่ 1,500 ลูกพี่ แบ่งไปได้นะครับ 1,500 พระผงไม่แพงลูกพี่พระผงไม่ค่อยแพง แถมมีเป็นรุ่นประสบการณ์ คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาก็ มีห้อย พระผงพหูรมานแต่ว่าเป็นแบบของแรเลยแบบฝั่งตะกรุดอ่ะ คือของดีเลยอันนั้นคือหายากสุดๆแล้วก็ พหูรมานเขาก็ห้อย เป็นเหรียญแต่ว่าเป็นเหรียญทองคำดูดิดูพี่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งดิ เขาห้อย เป็นเนื้อทองคำแล้ว ก็เหนือดวงนวะ โอ้โหแต่ละองค์หายากสวยๆทั้งนั้นนะลูกพี่ นะเอาไป มีเท่านี้นะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมใครอยากได้ไหนองค์ไหนยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ